แต่ละดาดนะว่ามาพกเราก็บอกเราไปว่าบ วา2นัดยากคบเจ้าเพชร3นาที3าครังเียหยอที่จบมาเหาทองเลย2กับัรสาษเทำได้แล้วเรบ u m b e i n d ดีแล้ว o า n e s i a เดียวต้องแข่งต่ออีกเลมาเบส n d มาเบสมามาเบสมาเบสมาดีครับ 赶紧的，我得。 เรียนที่สองที่สมัครเข้าเกมครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่ครับ What a remarkable second medal for her, such a great อขออภัยกับประเทศที่ชนะก,การแข่งขันนะครับใช่